สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องแค่เอมไดอารี่นะคะ นี่นะคะคือขนมที่เราจะมารีวิวนี่ เห็นนะคะ นี่นะคะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นเยลลี่เนาะ นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็มีเบ้งเบ้งค่ะนี่เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหม นี่ตรงข้างหน้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะเยลลี่กันก่อน นะคะ
โอ้ ซักไปให้ปานนี้แล้วก็เลี้ยวเหนื่อยเปล่าๆเนาะ
ทุกคนคือมันแกะยังไงอ่ะรู้แล้ว เรามีวิธีแล้วค่ะทุกคน
เปิดกับดักปล่อย1 นาฬิกา เลือกแล้ว
นี่นะคะทุกคนเราก็แกะได้แล้ว เป็นเยลลี่แบบนี้เนาะ นะคะ แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน แกะยากอยู่นะ กิน อร่อยค่ะทุกคน มันเป็นเยลลี่สองชิ้นนะคะ เยลลี่ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ เหนียวนะคะ ต่อไปจะเป็นเบงๆนะคะเบงๆเราจะไม่แกะชิมเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ เราด้วยนะคะไปละ
เลือกแล้วสิ้นสุดการบันทึก